ปลาอะไรเนี่ยตัวเหลืองๆเนี่ย
ถ่ายรูปงามเว้ย
อ้าว มาเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีพี่น้องเที่ยวสวน ปลาในอุโมงค์หรือว่าปลาในตู้กระจก อ่ะสวยงามหลายพี่น้องสวยงามหลายเนี่ยธรรมชาติสุดยอดเลยเนี่ย มีปลาหลากหลาย ปลาปักจุดขาวปลากระรอกลายแดง ปลานาโซ่ปลามิงกี้ ปลาตะกับเสือดาว ตัวนี้สวยดี งามงามงามหลายท่านผู้ชมงามหลายเอ้าฮิปอก <laughs> งามอะไร อ่า มียังนี่ ซากุระป่ะนี่ ดอกต้นซากุระญี่ปุ่น แอปเป็นแอปเต็มเลย บึงสวะสุพรรณบุรี บึงสวะสุพรรณบุรี ปลาเสือ ลายเขาสวยดีเนี่ย โอ้โหลายสวยดีว่ะ